สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ผมนายธราทิพย์ ทองเจิมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงานะครับก็ขอแนะนำตัวนะครับทุกท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมจารุวัฒน์ ตันสกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา
สวัสดีปีใหม่ครับ ผมประจวบแก้วเขียว เลขานุการนายกอบจ.พังงาครับ
สวัสดีครับ ผมนายนพดลสุทธิการครับ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุจินต์ อมตะพันธ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาครับ
สวัสดีครับ ผมนายบรรพต ตันติเพชรชลาภรณ์เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาครับ
สวัสดีครับ ผมปราโมทย์ ประทีปหน้าหลัง เลขานุการ นายก อบจ.พังงาครับ
ครับก็ต้องขอสวัสดีพี่น้อง นะครับประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายธราทิพย์ ทองเจิมและทีมงานนะครับ ได้รับการเลือกตั้งนะครับวันที่ 20 ธันวานะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ วันนี้นะครับวันที่ 30 ธันวานะครับเราได้ทำหน้าที่ ที่พี่น้องมอบภารกิจ ให้กับผมและทีมงานนะครับในวันที่ 20 ธันวาปีที่แล้วณวันนี้ก็ครบ 1 ปีกับ 10 วัน นะครับ ก็ การที่พี่น้องได้เลือกทีมกลุ่มร่วมสร้างพังงานะครับเข้ามาทำหน้าที่ และในการขับเคลื่อนโครงการนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งโครงการต่างๆนั้นนะครับผมและทีมงานนะครับพร้อมทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา พนักงานจ้างข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการต่างๆในจังหวัดพังงา ดูแลพี่น้องประชาชนตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งโครงการที่เราได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของมาตรการ ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องโควิด -19 นะครับที่ผ่านมาก็เกือบ 1 ปีเต็มๆนะครับโควิด -19 เข้ามา 2 ปีนะครับแต่ผมและทีมงานเข้ามาทำหน้าที่โควิด -19 ปีที่ 2 นะครับแล้วก็เราก็ได้ดูแลร่วมกับท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านปภ.กรม.นายแพทย์สาธารณสุขและนายอำเภอทุกอำเภอ รวมไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.นะครับในการบริหารจัดการโควิด -19 นะครับแล้วก็ในเรื่องการซื้อนะครับวัคซีนโมเดอร์นาให้กับผู้กลุ่ม เปราะบางนะครับที่ได้จัดซื้อไปแล้วก็ได้ณวันนี้นะครับก็ได้ไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางทุกอำเภอนะครับในส่วนของ แมสเจลนะครับแล้วก็ เครื่องวัดความดันเครื่องสแกนนะครับ ให้กับพี่น้องอสมและกระเป๋านะครับได้จัดซื้อให้กับพี่น้องอสมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องอสมขาดเครื่องวัดความดันนะครับผมก็ได้มีโอกาสได้ จัดซื้อให้กับพี่น้องอสม321หมู่บ้าน17ชุมชนนะครับทุกชุมชนทุกหมู่บ้านมีเครื่องวัดความดันให้กับพี่น้องอสมเรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของการพัฒนาจังหวัดนะครับในเรื่องของ การจัดตั้งสมาคมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ เมื่อผมเข้ามาทำหน้าที่นะครับผมก็ ทำกลุ่มแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสร้างเสริมสุขนะครับแต่ณวันนี้นะครับเราได้ขึ้นทะเบียนจดทะเบียนเป็นสมาคมแม่บ้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา นะครับเพื่อจะสร้างอาชีพและรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนและจะเชื่อมโยงกับภาคการท่องเที่ยวธุรกิจการท่องเที่ยวสู่ชุมชนนะครับเพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสนะครับในการมีอาชีพและรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนนะครับในส่วนที่สองในเรื่องของการ จัดงานนะครับเปิดโลกฤดูการท่องเที่ยวหรือเปิดโลกทะเลเกาะยาวนะครับของกิจกรรมที่เราจัดมานะครับในวันที่9 10 11 แล้วก็ 10 11 12 ที่เกาะยาวนะครับ9 10 11 นี้จัดที่เขาหลักฤดูการท่องเที่ยวนะครับในส่วนของภาคการท่องเที่ยวเชื่อมโยงกับ ท่องเที่ยวชุมชนที่ผมได้นำเรียนนะครับในส่วนที่3ในเรื่องของสมาคมผู้สูงอายุที่เราต้องขับเคลื่อนกันนะครับตอนนี้นะครับผมมอบให้ท่านรองนายกได้ไปบริหารจัดการนะครับดูข้อระเบียบกฎหมายต่างๆที่จะจัดตั้งสมาคมผู้สูงวัยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขึ้นนะครับในส่วนที่3ของเด็กและเยาวชนนะครับเราจะทำศูนย์กีฬานะครับออกกำลังกายทุกอำเภอนะครับตามที่ผมได้แถลงนโยบายต่อสภาไว้นะครับก็ทุกภาคส่วนนะครับเราได้บูรณาการร่วมกันนะครับ ในเรื่องของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวก็ดีนะครับหอการค้าภาค ประชาสังคมต่างๆนะครับก็ได้อุดหนุนงบประมาณไปแล้วก็จะให้ดำเนินการงบประมาณนะครับบูรณาการกันนะครับการทำงานผมทำงานโดยภาคส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาโดยส่วนเดียวไม่ได้นะครับเราต้องทำร่วมกับจังหวัดพังงานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับซึ่งเป็น ผู้นำฝ่าย ข้าการนะครับทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็องค์กรภาคเอกชนต่างๆนะครับก็พยายามที่จะประสานความร่วมมือที่จะพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องในจังหวัดพังงาไปสู่เป้าหมายนะครับซึ่งจังหวัดพังงานั้นเราเป็นจังหวัดที่ มีความพร้อมนะครับในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเราเป็น มีดัชนีชี้วัดพังงาแห่งความสุข เมืองที่2ของประเทศนะครับรองจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมายนะครับประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับซึ่งหลังจากปีใหม่นะครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายแต่ก่อนที่จะถึงปีใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เป็น วันสิ้นปีนะครับ ผมและทีมงานก็ต้องขออำนาจบุญบารมีนะครับของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้านะครับ แล้วก็บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับ พระสยามเทวาธิราชนะครับ รวมถึงเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 จงช่วยดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนนะครับ ได้มีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้มีความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะครับ ให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานทุกคนทุกท่านนะครับ และก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็สุขภาพ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ท่านที่อยากจะร่ำรวยก็ได้ร่ำรวยนะครับ แล้วก็ ผมและทีมงานนะครับ หลังจาก ปี 66 64 สิ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นปีใหม่ปี 65 นะครับ เราก็ภาวนาตัวว่าจะทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ด้วยความตั้งใจ แล้วก็ด้วยความ สิ่งที่ปรารถนานะครับ ว่าเข้ามาดูแลซึ่งเป็นงบประมาณเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่พร้อมกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ